สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ Weekly กันอีกแล้วนะครับสำหรับ Weekly สัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาพูดกันถึงอุปกรณ์นะครับที่ช่วยเสริมการเล่นการ์ดนั่นเอง แล้วก็สำหรับคลิปนี้เรามีอุปกรณ์หลายอย่างวางอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ ซึ่งอันดับแรกผมขอนำเสนอก่อนเลย Playmat ครับ นี่ครับ Playmat เราจะเห็นเป็นผ้ายางอยู่ตรงข้างหน้านี่ครับ มีลวดลายต่างๆ ก็คือสำหรับ Playmat นั้นใช้แทนสนามการเล่นนะครับ ซึ่งแต่ละการ์ดนั้นก็มี playmat เป็นของตัวเองครับลายทั่วไป แต่ก็ ลักษณะของ playmat นั้นจะคล้ายกับแผ่นรองเมาส์นะครับ แต่จะหนากว่าเล็กน้อย แล้วก็ มีขนาดใหญ่แน่นอน ส่วนการ์ดอื่นก็จะ มีรูปร่างแตกต่างกันไป อาจจะตามรูปแบบการเล่นหรือว่าเป็นลายตามอนิเมะต่างๆนะครับ ก็ลองไปดูกันได้ อันดับต่อมาเมื่อเรามี deck แล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องปกป้อง deck ของเรา ซึ่งการปกป้อง deck ของเราเนี่ยทำได้จากการใส่ sleeve นั่นเองครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างมาให้ เราก็จะใส่ sleeve หนึ่งชั้นเดี๋ยวก่อน ผมชำแหละออกมาก่อน นี่ ซึ่ง sleeve นี้ก็ หาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปแน่นอนนะครับ โดย sleeve ตัวนี้เป็น sleeve ของญี่ปุ่น ผมก็มีตัวอย่าง sleeve ไทยมาให้ดู ก็มีหลายลายนะครับ สำหรับ sleeve ไทยจะเป็นสีขาว และส่วน sleeve ญี่ปุ่นจะเป็นสีเงิน ดูตรงขอบตรงนี้ แต่ว่าคุณภาพก็ไม่ด้อยกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ของไทยจะราคาถูกกว่านะครับ ก็ เป็นของแท้ของลิขสิทธิ์ก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วเราใส่ sleeve แล้วจะเป็นรอย เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ซองคลุมไปด้วยครับ ซองคลุมก็เป็นลักษณะเหมือนซองพลาสติกทั่วไปครับ ที่มีขนาดใหญ่กว่า sleeve เล็กน้อยครับ เพื่อปกป้อง sleeve ของเรา ส่วนใครจะใส่แบบไหนก็ตามสบายครับ ซึ่งซองคลุมก็มีเป็นซองคลุมทั่วไปครับ ที่ขายกันราคาถูกใช้ปกป้องการ์ดได้ครับ เป็นรอยก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ แล้วก็อาจจะใช้ซองคลุมแท้ซึ่งเป็นของบริษัทนะครับ อย่างเป็นอันตราโปหรือว่าของบูชิโร่นะครับ ก็ใช้ทนแล้วก็นานหน่อยครับ ต่อมา เมื่อเรามี deck ใส่ sleeve ใส่ซองคลุมเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ต้องมีนี่ครับ deck case หรือว่ากล่องใส่ deck นั่นเองนะครับ ซึ่งกล่องใส่ deck ก็เอาไว้เก็บ deck ของเราครับ มีขนาดพอดีสำหรับ1 deck นะครับ หรือบางกล่องก็ใหญ่อาจจะใส่ได้ประมาณ2 deck หากไม่ใส่ซองคลุมนะฮะ ก็ สำหรับ deck case ก็โดยทั่วไปใหญ่ๆมี2แบบด้วยกันคือแบบแนวตั้งและแบบแนวนอน แบบแนวนอนจะใส่ได้ประมาณ1 deck กับพื้นที่เหลืออีกเล็กน้อย ส่วน แบบแนวตั้งส่วนใหญ่จะใส่ได้2 deck หากไม่ใส่ซองคลุมนะฮะ ก็ตัวด้านนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นนะฮะ ด้านนี้เป็นของไทย ซึ่งของไทยก็มีทั้ง2แบบเช่นเดียวกัน ก็ราคาถูกครับ และ สำหรับ deck case ตัวนี้เป็น deck case limited ครับ ไม่มีวางจำหน่ายครับ เพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนอยากได้ครับ ผมมีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นครับ คลิกไปที่ ด้านใต้คลิปนี้ครับ ผมจะฝากลิงก์เอาไว้เป็นลิงก์ของเพจนะครับ แล้วก็กิจกรรมเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับ แล้วก็เราจะแจกให้ผู้โชคดีคนละ 1 อันไปเลยนะครับผม เข้าไปดูได้ มาดูความแตกต่างระหว่าง deck case ไทยกับญี่ปุ่นครับ ในไซส์เดียวกัน ก็ไม่มีความแตกต่างอะไรมากครับด้านนอก แต่ว่าพลาสติกของไทยจะหนากว่าของญี่ปุ่นเล็กน้อยฮะ พอสุดท้ายก็ storage คือกล่องกระดาษขนาดใหญ่ที่เอาไว้ใส่ deck case อีกทีนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เอามาในวันนี้ ก็สามารถใส่ deck case ได้ประมาณตั้งแต่ 2 deck ขึ้นไปอย่างน้อยครับ จนถึง 5 deck ก็มีครับ เป็น storage ขนาดใหญ่ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือกระบอกใส่ playmat นั่นเอง เพราะว่าเวลาพกพา playmat ไปไหนจะให้ม้วนยังไงก็ลำบากครับ แต่ว่ากระบอก playmat มันก็อาจจะมีราคาแพงนะครับ ซึ่งของดีๆก็เป็นของอันตาโป เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับใครอยากเป็นสายประหยัด แล้วก็เลือกใช้อุปกรณ์ที่มันใกล้เคียงกันได้ครับ โดยผมมีอันนี้มานำเสนอครับ หา ซื้อได้ที่ร้านเครื่องเขียนทั่วไป ที่ B2S ก็มีนะฮะ มันที่จริงแล้วมันเป็นกล่องเหมือนกล่องใส่อุปกรณ์ตกปลาหรือว่าของทั่วไปนะฮะ นี่ครับ ซึ่งสามารถเอามาใช้ประโยชน์ด้วยกันได้ครับม้วน playmat แล้วมันก็เข้าไปได้นี่ ราคาถูกกว่าด้วย โอเคก็ถือว่าจบกันไปกับการแนะนำครับ อุปกรณ์ในการเล่นนะครับสำหรับการ์ดเกมอื่นๆอาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างเช่น Battle Spirit อาจจะมีคอหรือว่าอย่างยูกิก็มีทั้งเหรียญมีลูกเต๋าแล้วก็อื่นๆนี่ครับ ก็แตกต่างแต่ละการ์ดเกมกันไป เอาครับสำหรับนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe แล้วก็ มีคลิปใหม่ๆตรงนี้ด้วยนะครับ